สวัสดีค่ะ ช่องแม่บีปลูกผักนะคะ วันนี้บีจะมาตัดต้นฟ้าทะลายโจรค่ะ ที่บีได้ทำการขยายลงกระถางวันก่อนนะคะ ตอนนี้เขาก็เริ่มเป็นดอกแล้วค่ะ แล้วก็มาตัดนะคะ ตัดเพื่อที่จะเอาไปล้างทำความสะอาด แล้วก็ตากแดดให้แห้งค่ะ แล้วก็จะสามารถนำไป ต้มกินกับน้ำร้อน หรือว่าจะเอาไปหมักกับน้ำตาลทรายก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆถนัดกันค่ะว่าจะทานแบบวิธีไหนก็ได้ หรือว่าถ้าเพื่อนๆทานแบบทานสดได้ก็จะดีค่ะ แต่ก็ควรทานในปริมาณที่พอดีนะคะ อย่าทานเยอะจนเกินไป สมุนไพรพื้นบ้านปลูกติดบ้านกันไว้ อย่างละต้นสองต้นก็ยังดีนะคะ ต้นของเขาโตเร็วมากเลยค่ะ บี ขยายลง กระถางวันก่อนนะคะ ถ้าเราตัดแบบนี้อีกหน่อยเดี๋ยวเขาก็แตกให้เราได้กินอีกนะคะ แต่ว่าต้นที่ว่าลงดินก็มีหลายต้นเหมือนกันค่ะ แต่ในกระถางนี้ที่บีได้ตัดออกก็เพราะว่าเพื่อที่บีจะเอากระถางไปขยายต้นเคลต่อค่ะ แล้วก็ต้นที่ลงดินเดี๋ยวก็ปล่อยให้เขาแตกเป็นพุ่มได้กินอีก มันก็ขมอยู่นะคะ ฟ้าทะลายโจรขมมาก แต่ก็เขาเป็นยาสมุนไพรพื้นบ้านชั้นดี หวานเป็นลมขมเป็นยา ของบีก็เดี๋ยวก็เอาไปล้างทำความสะอาด แล้วก็จะเอาไปหมักกับน้ำตาลทรายแดงค่ะ ดื่ม เมื่อมีอาการเป็นไข้ แล้วค่อยดื่มค่ะ สวยมาก บีได้ปลูกเอาไว้เยอะเลยค่ะ ต้นนี้ที่ลงดินเขาเป็นพุ่มสวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะเขาก็อยู่ประมาณนี้ ถ้าว่าไม่เอากระถางไปใช้งานอย่างอื่นก็เดี๋ยวเขาก็จะแตกอีกนะคะ ได้แล้วค่ะ ได้ประมาณนี้ เดี๋ยวก็เอาไปล้างทำความสะอาดค่ะ ล้างทำความสะอาดให้สะอาดเลยนะคะ ล้างน้ำให้เยอะๆเลยค่ะ ก่อนที่จะนำเอาไป ตากแดดนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้บีฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้บีด้วยนะคะ เพื่อที่เป็นกำลังใจให้บีทำคลิปต่อๆไปนะคะ ล้างให้เยอะๆเลยค่ะน้ำ เสร็จแล้วก็นำมาตากแดดได้นะคะ ตากให้แห้ง อันนี้คือสูตรของบีค่ะ ของเพื่อนๆอาจจะทำไม่เหมือนกันนะคะ บีต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจบีค่ะ ขอบคุณค่ะ